อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพงกิจศูนย์สามนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิต เกมเอ่อ Kingdom of Amalur นะครับเป็นการให้ตัวอย่าง gameplay ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ตัวของผมตอนนี้เล่น Rogue อยู่นะครับ ก็เล่นสาย Business นะครับเลเวลประมาณ ยี่สิบ นะครับ ก็เกือบยี่สิบแล้วนะครับ แล้วก็ ชุดต่างๆเนี่ยก็เป็นธรรมดานะครับ คือเก็บเก็บตกเอานะครับ <laughs> ทางอาวุธแล้วก็ชุดเกราะนะครับ ก็เป็นอะไรพิเศษนะครับ ความยากก็ระดับ normal นะครับ อันนี้ยามจากเห็นจะเป็นเมืองแรกครับที่เพื่อนๆได้เข้ามานะครับ ถ้าเล่นเกมนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับ อ่าฮะ ก็คืออาจจะไม่ได้มี detail ละเอียดมาก แต่ว่าก็ก็ถือว่าสวยงามมองแล้วลื่นสบายตานะครับ อันนี้ผมจะไปทำ quest ต่อนะครับ ก็คือ อันนี้คือการเข้า map ไปทำ fast travel นะครับ quest ที่ผมทำค้างไว้อยู่ก็คือ quest อันนี้นะครับ เราสามารถ warp ได้นะครับ ไปถึงสิ่งก่อสร้าง หรือจุดที่เราเคยเจอมาแล้วนะครับ ซึ่งให้ความทำความสะดวกแก่ผู้เล่นอย่างมากนะครับ อันนี้เป็นทะเลทรายนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำ quest ย่อย quest หนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับระบบระบบการต่อสู้ของเกมนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ ที่ผมทำค้างไว้อยู่ก็คือ quest ที่ให้เราไปสืบสวนนะครับ ว่าร่องรอยพวกศัตรูครับ ที่อยู่ๆเข้ามาทำร้ายนะครับ
Oh my, oh my, oh.
เกมนี้ค่อนข้าง แปลกที่นึงก็คือแม้แต่กลางคืนแต่ก็ยังค่อนข้างสว่างนะครับ ดูไม่ต่างจากกลางวันเท่าไหร่นะครับ เอาครับศัตรูมาแล้วครับ โอ้โหเพียบเลยอึ๊บ ตัวพวกนี้มันยิงจากระยะไกลได้นะครับอ๋อที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมใช้ทั้งมีดแล้วก็ใช้ธนูด้วยครับ ความยากเราก็ยังไม่ถึงกับยากมากนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึง โอ้โหมันนี่มันยิง น้ำแข็งได้ไม่เคยเห็นนะครับ ต้องกดโล่กันนะครับบางทีจังหวะหรือไม่ก็กลิ้งตัวหลบครับปุ๊บแน่เป็นต้นนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ากันไว้ก็ไม่เสียพลังเสียพลังน้อยครับจะเป็นไม่ปุ๊บแน่เมื่อกี้คือการเคาน์เตอร์นะครับ การเคาน์เตอร์เนี่ยคือรอจังหวะศัตรูตีเข้ามาเราก็กด shift นะครับ เป็นการบล็อกจังหวะพอดีเราจะเคาน์เตอร์กลับไปได้นะครับอ่า
The mining site's at the top, if we make it that far.
โอเคครับคนแค่เพื่อเรานำทางไปถึงเหมืองที่ถูกโจมตีนะครับ ตอนนี้จัดการพวกสปิริตหมดแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เกมนี้วิ่งค่อนข้างช้านะครับ เวลากด control เพื่อทำการ sprint มันก็ไม่ค่อยต่างกับการวิ่งธรรมดาเท่าไหร่นะครับ เอาละ ในสุดเราก็มาถึงเหมืองกันแล้วนะครับ โอ้โห เพียบอีกแล้ว กัน ปุ๊บ level up แล้วครับตัวนึงโอ้โห ดึงมา โอ้ โอ้ชาร์จนานมากเลย โอ้ย โดนได้ไม่อยากให้โดนเลยครับเนี่ย เสียศักดิ์ศรีมาก โอ้ย อึ๊บกิ้งหลบ นี่ตายไป พลังชีวิตเราก็ลดไปจากที่เห็นอยู่ทางด้าน มุมซ้ายบนนะครับว่าผมลดไปครึ่งหนึ่งโดยประมาณ หลังจากโดนมันโจมตีเข้าไปก็เอาอัดหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าเล่นสาย Rogue
You lead the way.
ทำให้เกาะส่วนใหญ่เน้นเน้นไปทางการโจมตีนะครับอันนี้ level up แล้วนะครับเลเวลหนึ่งก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้ผมขอกินยานิดนึง regen นะครับจริงๆยาเกมนี้ราคาค่อนข้างถูกนะครับหาไม่ยากมาก level up ผมก็ขอ up ไปทางนี้นะครับเสกครับ แล้วก็สายมีทั้งหมดสามสายครับ skill อย่างที่เราเห็นกันก็คือค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือคุณอยากจะเล่นสาย warrior ก็เล่นสาย might นะครับแล้วก็ up ไปเรื่อยๆจะเล่นสายฟิตเนสก็คือก็คือเป็นสายของ Rogue นะครับมีครูที่ผม up อยู่ตอนนี้นะครับ เอาละผมจะว่าผมจะมาเล่นอันนี้บ้างนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้คือทักษะ combo อ๋อใช่ผมลืมบอกนิดนึงก็คือ เออเกมนี้ครับ อ่าอันนี้คือ Destiny นะครับก็คือถ้าเราเน้นไปทางสายไหนเนี่ย เราจะสามารถเน้น ตัวการ์ดเนี่ยช่วยครับ ช่วยเราได้ครับอย่างนี้ผมเน้นสายโจรมากๆผมก็จะกลายเป็น Ranger ครับหรือเป็น tier สี่ละนะครับเดี๋ยวเราเวลาเล่นเองก็จะเข้าใจครับไม่ยากมาก นะครับ อันนี้เป็นท่า move เนี่ยคือจะบอกไว้ว่าเรากดท่าเนี่ยเพื่อใช้ท่าเนี่ยเป็นท่าอะไรบ้างครับอันนี้คือท่าของ ของ warrior นะครับเรายังใช้ไม่ได้เพราะเล่นสายโจรมาดูท่า dagger ครับ dagger เนี่ยมีท่า hold charge แล้วเรากดฟันจะวิ่ง กระจายครับอย่างที่บอกคือกดฟันค้างไว้นะครับ มีทั้งหมดสี่ท่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือท่า cross fire เนี่ยก็คือ กดแทงแล้วเป็นจังหวะหนึ่งครั้งแล้วกดฟันอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการฟันแบบสะบัดสะบัดออกไปนะครับ นี่ครับเกมนี้มี combo ทำให้เกมค่อนข้างสนุกขึ้นเยอะนะครับส่วน cross slash เนี่ยคือกลิ้งกันไปแล้วก็ฟันแล้วก็กด กดฟันสองทีครับมันจะเป็นการอัดศัตรูให้ลอยบนฟ้านะครับระหว่างนั้นเราก็ทำ combo ต่อได้นะครับ สุดท้ายเป็นท่าที่ผมเพิ่งปลดเมื่อกี้ก็คือใช้จังหวะตอนเคาน์เตอร์ครับผมยังไม่เคยลองเดี๋ยวต้องลองดูนะครับนะ อย่างเช่นอย่างนี้ครับกดวิ่งแล้วก็ฟันปุ๊บปุ๊บนี่เป็นท่าเสยนะครับ หรือว่าถ้ากดชาร์จเนี่ย ก็จะทิ้งไปทิ้งมาได้นะครับเดี๋ยวลองจัดการกับศัตรูข้างหน้าเราเดี๋ยวลองลองไปดูข้างหน้าก่อนแล้วกันครับว่าเจออะไรบ้างอ๊บ ทำไมในมุมของผมนี่เหมือนกับศัตรูเยอะมากเลยนะครับดูจากแผนที่
Another come to steal the light, come to trouble the reverie.
อืม
They are my friends, drawn here as I drew the light, took it northward through the narrow rock.
บ่นอะไรผมไม่ไม่รู้เรื่องนะครับ Speak to enter เดี๋ยวดูครับว่าต่อ โอเคเราต้องกลับไปคุยกับ คนแคระของเรานะครับ ตามแผนที่บอกว่า
It's beginning to make sense. This Fey maiden is real. There is a Fey hollow under this mine, where I'll wager she sleeps. And restoring to her this light she speaks of.
เป็น ผีนะครับ แล้วก็ quest ให้เราเดินไปทางนี้นะครับ เพื่อไปหาแสงอะไรบางอย่างเอาครับ เราลองดูกัน โอ้โอ้ได้มีดใหม่ ยังห่วยกว่าอันเก่านะครับ เอาละ กระโดดลงไปแล้วก็ลงเลยนะครับ เห็นครับท่าเสยแล้วก็ต่อคอมโบนะครับอากาศ โอ้ โอ้ดีที่ไม่ถึงชาร์จนะครับ เฮ้ย ชาร์จ แล้วก็ฉี่มันท่านี่ครับที่เห็นกันเป็นท่าท่า move move แรกนะครับการชาร์จแล้วก็เสย ตอนนี้เสยไม่ขึ้นนะครับ ปึ๊ก ความฉลาดนะครับ แต่ถ้าพอโจมตีแล้วพอเราบล็อกแล้วเนี่ยอีกฝ่ายมีการกลิ้งตัวหนีไปด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่า เอ ไอ เกมนี้ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ติ๊ก <coughs> จะถึงจุด แล้วครับ นี่คือของ Quest Item นะครับ เดี๋ยวเราเก็บ เกมนี้เล่นไปเล่นมาคล้ายๆ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ คือเราไม่เล่นอะไรมากก็ วิ่งไปตาม <coughs> วิ่งเก็บไปตาม Quest นะครับ อันนี้ lockpick เราก็เล่นระบบ เหมือนเลยนะครับ กับ Skyrim นะครับ เราแค่หมุนเลือกตรงนี้ครับให้ถูกจุด แล้วกด D กดเลื่อน อันข้างบนโดยการกด D ก็ถ้าอันยากๆเนี่ยมันจะมีการติดขัดเราก็ต้องขยับ ขยับปลายศรไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อหาจุดที่ถูกต้องให้สามารถแกะได้นะครับ <coughs> นี่มีศัตรูมาให้เราสู้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ การแอบลอบฆ่าให้ดูนะครับ ก็ แต่ต้องดูก่อนว่ามันหันหน้าไปทางไหนนะครับซึ่ง ตอนที่ดูเนี่ย ต้องอ้อมไปทางนี้ครับ ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยจะสามารถฆ่าตัวได้ค่อนข้างง่ายนะครับ มันน่าหันหลังให้เรานะครับ ฮึบ ไม่ต้องกลัวครับอีกตัวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตัวนะครับเป็นการฆ่าเงียบนะครับ นี่ครับเป็นการฆ่าอย่างเงียบๆสามตัวก็ไม่กลัวเราฆ่าได้ครับคือดูจากภาพมันไม่ได้มองมาทางเราอะครับ ครับนี่ลูกตาเนี่ยถ้ามันไม่มันไม่มองทางเราเนี่ยเราเราฆ่าได้ครับ เฮ้ยตัวนี้ผมมาจากไหน ฮึบ นะครับ ปกติให้เล่นดีๆเนี่ยบางทีเป็นกลุ่มแล้วก็เข้าไปฆ่าได้นะครับแต่ต้องระวังเดินอ้อมอ้อมลูกตามันนะครับกิ้งครับ การกิ้งเนี่ยก็คือยังแอบอยู่นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ <coughs> อันนี้เป็นการสาธิตการเล่นสาย dagger นะครับสายโจรไม่ใช่จริงๆด้วยนะครับ เอาละครับนี่คือการเข้า dungeon นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า dungeon ของ เค โอ เอ นะครับ Kingdom of Amalur นี่จะเป็นยังไงนะครับก็ จริงๆนี่เป็นอยู่ทะเลทรายก็ยัง dungeon เหมือนกับในฉากในป่านะครับอย่างก็ เป็นลิด อ่าเรียบร้อยครับเก็บหมดนะครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้ เป็นสัตว์ประหลาดคอยเฝ้านะครับต้องระวังครับบางทีมันคอยเฝ้าขุมทรัพย์ต้อง อย่าเข้าไปใกล้กันมากนะครับ เกือบจะโดนละ การกด spacebar นี่ช่วยได้เยอะนะครับการกลิ้งนะครับมันทำให้เราหลบการโจมตีได้หลายอย่างครับเกมนี้เล่นดีๆเนี่ยเรา เราแทบจะไม่เสียพลังเลยนะครับอย่างที่ผมเล่นไปก็ พยายามเน้นการหลบหลีกเป็นหลักนะครับ เราไม่ปะทะถ้าเกิดจวนตัวก็กดโล่กันก็ช่วยได้เยอะนะครับ โอ้โห สิงโตสามตัวนะครับ อ่าถ้าเรากิ้งออกมาเนี่ยดวงตามันไม่แดงเลยมันยังไม่เห็นเรานะครับ อ่าพอเราไม่กิ้งแล้วก็ พอเล่นมันก็ลุยเลยครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มีสี่ โอ้ย ลืมไปครับตัวนี้เวลาโจมตีมันตีเป็นจังหวะนะครับต้องระวัง เรียบร้อย คอมแพร์ หืม อ๋อนี่ defense ดีกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้อันนี้อันนี้ของผมจะเป็นของ rare นะครับก็เวลาก็เก็บเอาไว้นะครับ ก็ เรามาดูกันครับอันนี้จะเป็นประตู เก็บของครับตามดันเจียน อุ้ยโอ้โอ้ยโอ้โดนตกใจไม่ได้ดูครับ โอ้ไม่น่าเลย แถมเก็บแล้วไม่ได้ด้วยครับเก็บดอกกุหลาบไม่ได้อะไรเท่าไหร่เสียพลังโดยใช่เหตุนะครับไม่ควร โอ้ยโอ้โหอีกแล้ว ฆ่ามันก็ไม่ได้ อ่าต่อไปนี่คือการ dispel นะครับ เป็นเป็นการแก้แบบใหม่ครับคือเวลากดเดี๋ยวมันเดี๋ยวผมดูผมกดแล้วนะครับ โอ้แบบ hard ด้วยครับคือมันจะวงกลมๆมาให้เรากดกดคลิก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 ให้ตามให้ทันนะครับเดี๋ยวลองแก้ดูนะครับ อันนี้ skill ที่ผมมีอัพ dispel รู้สึกว่าจะเป็นเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ก็ status นะครับ skill มีทั้งหมดขั้นหนึ่งนะครับเอาละตอนนั้น ดูผมจะแก้ได้หรือไม่แบบ hard นะครับเรามาดูกัน เรียบร้อยนะครับโอ้โหถ้ากดพลาดที่นึงเนี่ย spell ระเบิดตู้มอะไรทำให้เราตายได้นะครับ ก็เป็นวิธีการแก้แบบที่ไม่ที่ที่ไม่ไม่น่าทำให้เกมไม่น่าเบื่อเหมือนกันนะครับมีอย่างนี้ขึ้นมาแต่ช่วงแรกๆก็ต้องจับทางนานนะครับกว่าจะแก้ กว่าจะทำการแก้ Dispel Magic แบบเมื่อกี้ได้นะครับ Dispel อีกแล้วครับโอ้เบื่อจริงๆอันนี้ Average นะครับ คือต้องความไวของในการกดเมาส์นะครับแบบปุ๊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 บจังหวะดีๆก็ผ่านไปได้นะครับ โอ้ แต่เอเชียนด้วยท่าจะเก่ง นี่นี่นี่ โอ้ย เจ็บเอาเว้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจ็บ เจ็บนะ เจ็บนะเบยเสยฟันต่อฮะ นี่นี่นี่ เสยแล้วก็ ทีละครั้งครับเฮ้ย มันมีการชะงักครับถ้าเราจัดการได้ตัวหนึ่งตัวนึงก็ไม่ยากนะถ้ามันมันตีเร็วครับเราสามารถฆ่ามันได้ เอาละจะถึงห้องสุดท้ายแล้ว